ให้วัตถุยังยากใช่ไหม ที่จะให้คนอื่นได้รับประโยชน์
ใช่ค่ะอาจารย์
แต่ให้อภัย
อืม
เคยคิดไหม ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรเลย
ทำยากค่ะอาจารย์
แต่ว่าอภัยให้ความไม่เป็นภัยกับทุกคน ที่อาจจะเป็นศัตรูก็ได้ ไม่เห็นด้วยกันก็ได้ ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกันก็ได้ แต่ขณะใดที่เป็นภัยรู้ไหม ภัยของคนที่คิดอย่างนั้น ที่ยังโกรธอยู่ บางคนถึงกับบอกว่า จะไม่อภัยไปจนตาย น่ากลัวไหมคะ ทำร้ายตัวเองทุกขณะไปจนตายก็ไม่รู้ คิดแต่ว่าจะไม่ให้คนอื่นเป็นสุข ไม่อภัย เพราะไม่อภัยแล้วทำอะไร ทางกายทางวาจา ต่างกับขณะที่อภัยตรงกันข้าม ไม่คิดร้ายไม่หวังร้าย แม้ว่าจะ ทำสิ่งที่ไม่ดีประการใดก็ตามแต่ ถ้ารู้ไม่ทำ เพราะฉะนั้นคนไม่รู้จึงทำ มีความหวังดีที่จะให้เขารู้ไหม เขาจะได้ไม่ทำ อดทนไหม ที่จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยทั้งสิ้น